ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Itsaree นะครับ ก็วันนี้มีอาการแอร์ที่เป็นอาการยอดฮิตนะครับ ซึ่งเป็นอาการแอร์ของแอร์ธรรมดานะครับ ก็คือ อาการแอร์ตัดนานนะครับ คือเวลาเปิดแอร์แล้วนะครับ แอร์ทำความเย็นนะครับ แล้วก็เวลามันตัดนั้นมันตัดนานครับ ตัดนานมากครับ นานจนร้อนนะครับ ก็จะกลับมาทำงานอีกนะครับ หรือบางครั้งต้องเปิดปิดแอร์ใหม่นะครับ ถึงแอร์จะทำงานนะครับ ซึ่งอาการแอร์ตัดนานนั้นนะครับ มันก็เกิดจากคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับที่อยู่ตรงเนี้ย มันไม่ทำงานนะครับ ก็เนื่องจากว่าตัวช่วยในการสตาร์ทหรือว่าตัวช่วยในการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์นั้น เสื่อมสภาพนะครับ หรือว่าลดค่านะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับการเปลี่ยนนะครับ และการแก้ไขในอาการแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เปิดฝาก่อนนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ด้านบนนะครับ ของตัวคอยล์ร้อนนะครับ คือตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้นะครับมันก็คือตัว cap run นะครับ cap run ของคอมเพรสเซอร์แอร์ที่อยู่ด้านในนะครับ ตัว cap run นั้นมันก็มีหน้าที่ในการเก็บประจุไฟฟ้านะครับ เมื่อเก็บประจุไฟฟ้าแล้วเนี่ยมันก็จะใช้ประจุไฟฟ้าที่มันเก็บเนี่ยช่วยในการสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ช่วยในการทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์ให้ทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันเก็บประจุไฟฟ้าได้น้อยลงนะครับ พอเก็บประจุไฟฟ้าได้น้อยลงปุ๊บเนี่ย การทำงานของคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็ทำงานไม่ไม่ได้ดีนะครับ คือมันทำงานแล้วก็ดับทำงานแล้วก็ดับ จึงเป็นที่มาว่าเวลาคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานน่ะเราเปิดแอร์คอมเพรสเซอร์แอร์ทำงาน มันก็เกิดความเย็น แล้วสักพักหนึ่งคอมเพรสเซอร์แอร์ก็ตัดการทำงานไป เนื่องจากว่าตัวเนี้ย เก็บประจุได้น้อยนะครับ มันจึงเป็นเหตุผลที่ว่าแอร์นั้นตัดนานนะครับ เปิดแอร์แล้วตัดนานนานจนร้อนนะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขก็คือเปลี่ยนตัวนี้เลยนะครับ เปลี่ยนตัวนี้เลย สำหรับการเปลี่ยนนะครับเราก็ดูที่ตัว cap ตัวนี้มันจะบอกมันจะอยู่ที่ สามสิบ ไมโครฟารัดตรงนี้นะครับ หรือถ้าเป็นบางรุ่นบางยี่ห้อมันจะบอกข้างข้างตัวถังเลยนะครับ แต่ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าหน่อย จะบอกที่ สามสิบ ไมโครฟารัด เราก็ไปซื้อตัว cap run ตัวเนี้ยที่ร้านขายวัสดุแอร์มาเปลี่ยนนะครับ โดยผมได้ไปซื้อที่ร้านมานะครับ ตัวนี้ cap run สามสิบ ไมโครนะครับ ก็ สองร้อย กว่าบาทนะครับ สองร้อย กว่าบาทตัวใหม่นะครับ นี่ครับ สามสิบ ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือการเก็บประจุ ไฟฟ้าของมันอะเก็บประจุอยู่ที่ สามสิบ ไมโครนะครับ มันก็ช่วยในการสตาร์ทของคอมเพรสเซอร์แอร์ วิธีการเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตามสายเลย เราดูสายเดิมมันเป็นแบบไหน แล้วก็เปลี่ยนตามนั้นนะครับ ซึ่ง มันก็จะมีขั้วของมันอยู่สองขั้วนะครับ จะใส่ขั้วไหนก็ได้นะครับ ใส่ขั้วไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นขั้วบวกขั้วลบนะครับ ตรงนี้เป็น cap cap ที่ไม่มีขั้วนะครับ เขาเรียกว่า cap ไม่มีขั้วนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยนเลยนะครับ ถอดเปลี่ยนเลย นี่สายสีแดง ถอดเปลี่ยนเลย แล้วก็เสียบ อย่างเงี้ยครับ แล้วอีกข้างหนึ่งมันอยู่ขั้วเดียวกัน สายสีเขียว สายสีฟ้าสองเส้นนี้คืออยู่ขั้วเดียวกัน แล้วก็ถอดเปลี่ยนเลย อย่างนี้ เปลี่ยนเลยอย่างนี้ อย่างนี้ แค่นี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการดูนะครับว่ามันลดค่าจริงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ อันนี้ สามสิบ ไมโครฟารัดนะครับ ผมจะวัดให้ดู โดยใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับในการวัด ค่าที่วัดได้ ยี่สิบหกจุดเก้า ไมโครฟารัดนะครับ ยี่สิบหกจุดเก้า ไมโครฟารัด คือ ปกติเนี่ยเครื่องคอมเพรสเซอร์เครื่องนี้ต้องใช้ ค่าเก็บประจุอยู่ที่ สามสิบ ไมโครฟารัด หมายความว่ามันแห้งหรือลดค่าลง ทำให้ไม่มีกระแสไฟฟ้าที่เก็บประจุเพียงพอในการเลี้ยงคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ ทำให้ตัดนานนะครับ ทีนี้มาดูตัวใหม่ ดูตัวใหม่ที่ซื้อมา ตัวใหม่ที่ซื้อมานะครับ สามสิบเอ็ด ไมโครฟารัดนะครับ ตัวนี้ที่ซื้อมาก็คือตัว สามสิบ ไมโครฟารัดบวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันอาจจะขึ้นไป สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก็ได้นะครับ นี่สำหรับตัวใหม่นะครับ สรุปแล้วก็คืออาการแอร์ที่ตัดนานนานจนร้อนนะครับ ก็เกิดจากตัวนี้ หรือตัวเก็บประจุที่ช่วยสตาร์ทคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ มันเสื่อมสภาพนะครับ หรือมันลดค่านะครับ ก็เลยทำให้แอร์ตัดนาน สำหรับตัว cap run นะครับ มันจะอยู่ในเฉพาะแอร์ธรรมดาเท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของแอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ มันจะใช้บอร์ด control ในการควบคุมคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ